วิธีการทดสอบนะคะ เราจะเอาเวอร์เนียร์ที่อาจารย์ให้มามาวัดกับไม้ ว่าความยาวกับความกว้างของไม้เท่าไหร่ แล้วก็คำนวณออกมาค่ะ เราจะเอาเวอร์เนียร์มาวัดเหล็กที่ประทับไม้เพื่อทราบค่าและไปคำนวณ และนี่คือผลจากการเครื่องอัดและเหล็กทับไม้ จึงมีแรงอัดมากขึ้น และส่งผลให้ไม้เกิดการยุบตัวค่ะ จะเป็นการคำนวณหาแรงรับแรงอัดของไม้แนวตั้งฉากเสี้ยนค่ะ อย่างแรกเราจะเอาเมอร์มิเตอร์ ค่ากว้างกับยาวของไม้นำทั้งสองค่ามาอ่าน Cross Axial Area จะได้เท่ากับ เอากว้างคูณยาวของไม้แปลงหน่วยเป็นหนึ่งส่วนสองหารสิบกำลังสองค่ะ ดูจากกราฟแล้วก็มาใส่ตารางช่องค่าโหลดค่ะ ต่อไปหาค่า stress กับ strain นะคะ จะเอาค่า deformation และนำค่าโหลดจากกราฟเมื่อกี้นำมา deformation ที่ได้จากหารด้วย D จะได้ค่า stress ทั้งหมด ค่าโหลดหาค่าจาก stress คือค่าโหลดทั้งหมดเท่ากับหารด้วย cross axial area ทั้งหมด หาค่าครบแล้วจะมีพอตกราฟ ผลจากการพอตกราฟนะคะ และเราจะต้องมาเช็คค่า Professional จุด Earth Point และจุด Ultimate ค่ะ